นี้ต้องเท้าความไปเมื่ออายุสิบเจ็ดสิบแปดเลย
อืม
ตอนอยู่ปวช เอ่อครั้งนั้นเป็นครั้งที่เจอครั้งแรกแล้วก็ ไปที่บ้านที่เขา บอกว่าเขาเป็นคนสื่อได้
อา
ถ้าจำความได้เมื่อสมัยนั้นก็คือคุณลุงเชิดชื่นสำนวน
อา
ที่หมู่บ้านปวีนวิลล่านะครับก็จะโด่งดังมากในเรื่องสื่อจิตแล้วก็เชิญ UFO เราก็เป็นด้วยความที่มันเป็นเป็นเด็กนักเรียนที่แบบ
อา
ปวชที่แบบอยากรู้อยากเห็น
อืม
ก็ชวนเพื่อนกันในในกลุ่มเพื่อนสี่ห้าคนแล้วก็น้าสาวตอนนี้น้าเสียชีวิตไปละ
อืม
ยืมรถน้าไปขับรถไปที่สิงห์บุรีบ้านอยู่ชัยนาท
อืม
ไปดูที่บ้านเขาไปนั่งอยู่ในลานบ้านเขาอย่างนี้เลย
อือๆๆ
เขาก็ให้ชีสมาประมาณสองสามแผ่นแล้วก็ให้เราดูว่าเนี่ยอ่านี่เป็นข้อมูลที่เขานั่งสื่อจิตได้แล้ว
อา
พวกเขามาจากไหนทานอะไร ยานเขาเป็นยังไงเราก็มานั่งอ่านแบบสนุกสนุกอะ
อือๆๆ
อยู่ๆเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งเราก็งงไปนั่งสมาธิทำไมแบบเดี๋ยวจะสื่อเชิญมาให้ดูตอนนั้นในในบ้านเขาคนดูเต็มเลย แล้วก็มันก็มี วัตถุลึกลับที่มัน <coughs> บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรอะ บินแบบ เรานั่งอยู่เงี้ยหันหน้าเข้าหาบ้านเขา แล้วบินมาข้างๆเราฟื้ดแล้วมันตรงหน้าเราเป็นดวงจันทร์ก็เหมือนกับว่าไปไปตัดตรงดวงจันทร์อะฟื้ดแล้วก็บินมาผ่านหัวเราไปฟุบ เป็นลูกกลมๆเหมือนถ้าสมมติว่าเป็น
เออๆ
ให้เราสันนิษฐานแบบเปรียบเทียบก็คือจะเป็นไฟแบบรถ chopper คันใหญ่อะดวงใหญ่ๆอะ
เออ
ไปเงี้ย ซึ่งบินบินบินวนแล้วก็ผ่านไปเลย
อ๋อ
ไม่ใช่โดรนแน่นอนเพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีโดรน
ในระยะที่ไกลจากเราไหมคะหรือว่า
คำนวณจากสายตาน่าจะมีประมาณกิโลหนึ่งแต่ดวงใหญ่มาก
อืม
ถ้ากิโลหนึ่งขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยแล้วเขาใหญ่ขนาดนี้ทำให้เราเห็นเป็นแบบ ใหญ่กว่าดาวอะ
อืม
แล้วก็ผ่านหัวเราไปก็เฮ้ยครั้งนั้นก็คือ ทุกคนก็ลงความเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แปลก
อืม
แล้ว เราก็เลยเชื่อเลยว่าเออนี่มันคือ
อืม
UFO จากนั้นเราก็คุยกับคนนู้นคนนี้มาไม่ไม่เชื่อ
อืม
จนมาเราเข้าวงการเนี่ยมาเจอน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกเขากะลาเป็นศิลปินด้วย
อืม
ชื่อคุณต้องวงคาราเมลเขาบอกว่าพี่เชื่อเรื่อง UFO ไหมบอกเฮ้ย เราคุยกันเรื่องนี้มากับคนหลายคนมากเป็นสิบยี่สิบเป็นร้อยคนตั้งแต่เราเจอครั้งแรกไม่มีใครเชื่อเราหาว่าเราบ้าเราก็หยุดคุยมาเป็นยี่สิบปีแล้ว
อืมอืม
คือเงียบไปจนมาเจอน้องเขาเนี่ยน้องเขาเลยชวนขึ้นเขากะลาตอนที่เขากะลายังไม่ปิดนะ
อา
เราก็ขึ้นไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นรุ่นลูกละก็คืออาจารย์สมจิตเนี่ยเป็นลูกของพ่อเชิดพ่อเชิดนี่เสียชีวิตไปละ
อา
เขาก็ตกใจว่าท๊อฟฟี่เคยไปตั้งแต่พ่อยังอยู่เลยใช่ไหมแล้วก็บอกใช่ผมเคยเจอคุณพ่อเนี่ยคือรุ่นแรกๆเลยเขาก็เลยนั่งเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขารับช่วงต่อจากคุณพ่อต้องขึ้นมาอยู่เขากะลาเพราะว่าทำภารกิจเพราะว่า ต่างดาวเขาเรียกเขากะลาเหมือนเป็น center ทางผ่าน
อะฮะ
เป็นเป็นทางที่เขาขึ้นลงแบบเยอะที่สุด
อืม
อ่าไปเราก็เห็นบ่อยที่สุดเราก็เห็นทีนึงหกสิบลำห้าสิบลำทั้งทั้งคืนนะ
อ๋อ
เราไปตั้งแต่เย็นหกโมงหกโมงเย็นเนี่ยจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเรากางเต็นท์อยู่บนเขาเพื่อที่จะนอนนอนดูดาวแหละ แต่มันเป็นคือปรากฏการณ์คือดาววิ่ง <coughs> เพราะว่าทุกคนจะมีแอปจะจับเครื่องบินจับดาวเทียมอยู่
อืม
ในมือเขาจะบอกเลยถ้าเป็นเครื่องบินเนี่ยจะบอกเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินสายการบินอะไรบินไปไหน
อืม
อันนี้ดาวเทียมของอะไรอะไรเงี้ย แต่คือถ้ามันบินมาแล้วแบบ เป็นเหมือนแมงวีอ่ะวู้วี่วู้วี่แบบไร้ทิศทางแล้วก็ยิงแฟลชปั๊บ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 เนี่ยก็คือ จะสันนิษฐานว่าเป็น UFO หรือเป็น
อืม
วัตถุลึกลับที่เราระบุไม่ได้ว่าคืออะไร
อืมอืม
อ่าเราก็ดูปรากฏการณ์นี้มาตลอดจนเราได้ แนะนำจากผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้นั่งสมาธิดู ลองสื่อจิตกับเขาดูเพราะว่าเราเห็นบ่อยๆขนาดเนี้ยคือเราลองดูสิถ้าอยากจะให้มายืนยันเพราะว่าต่างดาวเขาเลือกพวกเราเพราะเราเป็นศิลปินเรามีโอกาสพูดแล้ว คนที่เป็นแฟนคลับหรือคนที่ ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้หรือไม่เชื่อเรื่องนี้มีโอกาสที่จะฟังเราบ้างเพราะเรา มีมีฐานเสียงที่
อืม
เป็นแฟนคลับเยอะมีเพื่อนใน Facebook เราเป็นเราเป็นคนของสื่อของของประชาชนเขาบอกว่าถ้า เขาเลือกให้คนอื่นเห็น คนอื่นที่เป็นคนธรรมดาเห็นสมมุติว่าน้องเห็นแล้วเดินไปบอกเพื่อน น้องก็ เป็นคนบ้าในสายตาเพื่อนทันทีเลยไหมเฮ้ยบ้าอย่ามาไร้สาระแต่เราพูดเฮ้ยมันจริงเหรอวะพี่มันก็ต้องมีแบบว่าอ่ะเชื่อสักสิบหรือยี่สิบหรือสามสิบก็ยังมีโอกาสเชื่อถามว่าเขามาทำไม สิ่งที่เขามาเนี่ยเตือนภัยพิบัติธรรมชาติถามว่ามีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ของ
อืม
คลิปต่างๆว่าทำไมเขามาเตือนแล้วภัยพิบัติยังเกิดอยู่
อืม
เขาไม่ได้มาห้ามให้ภัยพิบัติไม่เกิดแต่เขามาเตือนเพื่อที่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะรับมือยังไง
อืม
เราก็พยายามพูดว่าเฮ้ยถ้ามันมันเกิดไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่มันเกิดขึ้นมาหมดละสึนามิเกิดมาแล้วมันมัน มันก็คนตายเยอะแล้วก็พวกดินถล่มน้ำท่วม
อืม
ไฟป่าเนี่ยพวกนี้เขาเตือนหมดเลยนะ
อืม
เตือนมาหมดแล้วหลายปีแล้วด้วยแล้วที่แบบเตือนแล้วแบบเด่นชัดที่สุดก็คือโรคระบาดเตือนมา สามสี่ ปีแล้ว
อืมอืม
จะมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นแสนเป็นล้านเราก็บอกโหจริงเหรอแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้ว
อืม
จนพี่เบิร์ดกับฮาร์ดนะครับเคยขึ้นไปทำข่าวที่เขากะลาคือไปทำรายการแล้วก็เจอกับน้องๆกลุ่มหนึ่งของเราที่นั่นแล้วคุยกันเรื่องโรคโรคระบาดเรื่องเรื่องภัยพิบัติ พี่ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นพี่ฮาร์ดสุทธิพงศ์ไม่เชื่อก็คืออาจจะแบบแอบขำในใจแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจกับเด็กกลุ่มนั้นจนมาวันนี้พี่ฮาร์ดทำคลิปแล้วก็ลงมาในกลุ่มเขากะลาขอตามตัวน้องๆที่คุยกับเขาวันนั้นว่า
อืม
พี่เริ่มเชื่อแล้วพี่ขอโทษวันนั้นที่พี่ไม่ได้ใส่ใจในคำพูดของพวกน้องแต่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงที่น้องพูดทุกอย่างพี่เริ่มสนใจเรื่องนี้ละ
อืม
ยังไง ติดต่อพี่มาหน่อย
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีคนแบบสนใจพี่พีททองเจือเนี่ยเขาเจอมาแบบโอ้โหหลายสิบปีแล้วผมก็หลายสิบปีแต่ผมพูดไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นนักร้องกลางคืนนะเนาะเราก็เพิ่งเข้าวงการมาก็ยังตัวเล็กๆเราก็ถ้าพูดยิ่งโอ้โหไปใหญ่เลยเดี๋ยว
อืมอืม
หาว่าบ้าหาว่าอะไรจนตอนนี้เราแบบคิดว่า <coughs> เราได้เวลาเหมาะสมที่เราควรจะเราไม่ใช่เพิ่งเจอนะไม่ใช่เพิ่งเจอเพิ่งเห่อนะแต่ไม่ไม่อยากพูดเท่านั้นเองแต่เราเจอมานานมากแล้วก็สิ่งที่เราวัดมาประมาณ สิบกว่าครั้งที่เรานั่งสมาธิสื่อจิตนะแล้วผมไม่ได้เป็นคนนั่งสมาธิต่อหน้าพระหรือสวดมนต์
อืม
ต้องบอกได้ว่าผมไม่ได้เป็นคนพุทธ พุทธแหละแต่ไม่ได้เป็นคนที่แบบเคร่ง
อ่า
ถึงนั่งสมาธิทุกวันไม่ใช่
อืมอืม
แต่นั่งสื่อเนี่ยมีคนถามว่าทำไมต้องนั่งสมาธิอ่ะบอกผมใช้คำว่าผมคิดไปเองแล้วกันว่าผมนั่งเนี่ยแล้วก็สื่อจิตนึกถึงเขาส่งทางเดียวเรายังไม่ได้เมสเสจสองทางเหมือนกับว่าโทรหาเขาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเขาไม่ได้ตอบกลับมาอย่างนั้นนะผมไม่ได้รับรู้อะไรจากเขาเลยว่าจะมาหรือไม่มาแค่รู้สึกว่าต้องนั่งต้องสื่อ
อืม อ๋อ
แล้ว พอได้เวลาเขาก็มาจริงๆตามที่เราสื่อแล้วมันไม่ได้มาให้เราเห็นคนเดียว มันมายืนยันกับเพื่อนศิลปินพี่น้องศิลปินอีกสิบยี่สิบทุกครั้งที่เชิญมาเนี่ยเป็นงานสำคัญเวลาเราไปทำบุญ เอาเงินไปมอบให้โรงพยาบาลไปทำบุญ บ้านคนชราบ้านเด็กพิการเราจะเล่นคอนเสิร์ตกันคืนกัน แล้วก็เก็บบัตรเล็กๆเป็นเป็นเป็นคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเล็กๆแล้วก็เอาเงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย
อืมอืม
มอบให้ แต่ละที่ที่เราไปก็อย่างโรงพยาบาลระนองสองครั้งแล้วที่เราเอาเงินไปมอบให้ทำซื้อเครื่องช่วยหายใจ บ้านหมาจรจัดบ้านอะไรที่ภูเก็ต
อืม
บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนเนี่ยเราไปอย่างเงี้ยพอเราอยู่กันเยอะเนี่ย เราก็ขอให้เขามาช่วยอนุโมทนาบุญให้หน่อย แล้วก็เชิญเขาเขาก็มาปรากฏทุกครั้ง
อืม
เขาก็เลือกให้เราเห็นถามว่า <coughs> มีคำถามที่คนถามว่าทำไมถ้าอยากให้เชื่อไม่ลงมาเลยอ่ะให้เห็นทั้งประเทศไปเลยอ่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่าคนเนี่ย มนุษย์เนี่ยน่ากลัวน่ากลัวกว่าที่ที่คุณคิด
อืม
คือคุณไม่รู้หรอกถ้าลงมาจริงๆแล้วเขาแตกตื่นกันแล้วกองทัพเอาเครื่องบินขึ้นมาบินประกบเขาไล่ยิงเขาหรืออะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หมด คือ เขาไม่ปล่อยให้ลงมาแบบวืดนึกออกมาใหญ่ๆแล้วประชาชนเหมือนในหนังหรอกเขาไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าทำอย่างนั้นคือมันมีทั้งคนที่คิดเฮ้ยอยากเห็นอยากดูกับคนที่แบบเฮ้ยมันจะมาบุกบ้านมายึดเมืองเราหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าสหรัฐเอาเครื่องบินขึ้นแต่ประเทศโน้นประเทศนี้แบบโอ้โหเฮ้ย UFO บุกโลกมนุษย์แล้ว
อืม
ขึ้นบินกันมายิ่งวุ่นวายสับสนไปกันใหญ่เขาก็เลยจะค่อยๆแทรกซึมอย่างเงี้ยแหละเตือนได้เท่าที่เตือนยังไงมันเป็น มันเป็นธรรมชาติที่ต้องทุกคนต้องเจออยู่แล้วแต่คือคนที่รู้ก่อนก็คือคนที่แบบเอาตัวรอดได้ก่อนประมาณนั้นครับ